เสื้อแดงเร็ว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 เสื้อแดงเร็วเร็วใส่ใส่ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่เร็วเร็วจะไปดูเพื่อนดูของตัวเองวิ่งเอา จะไปดูของเพื่อน เอาเร็วเสื้อฟ้าเร็วเสื้อฟ้าเร็วได้ยังเสื้อฟ้าหมุนหมุน หมุนเร็ว หมุนเร็ว เบอร์ห้าเร็วอย่าแพ้นะเราผู้ชายคนเดียวนะอย่าแพ้เร็ว
มี มีรางวัลขวัญใจกองเชียร์ด้วยนะครับขวัญใจกองเชียร์
หวังใจก็เชียร์เอาช่วยตบมือหน่อยเร็ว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 เอาได้แล้วเออเออ
ขวัญใจกองเชียร์นะครับ
เร็ว เร็วเร็ว เร็ว เอาเร็วใส่ไม่เอานะใส่ไม่เอา เร็ว เร็วโอ้ได้แล้วเสื้อสีฟ้าได้แล้วเร็ว เร็ว เสื้อฟ้าเร็วเสื้อฟ้าได้แล้วได้แล้ว เอาเอาได้แล้วเร็วใส่ใส่โอ้เสื้อฟ้าตบมือหน่อยเสื้อฟ้าเร็วเออเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเอาเสื้อเอาเอามาอีกแล้ว เอาเสื้อแดงเสื้อแดงช่วยหน่อยเสื้อแดง เสื้อแดงจ๋าเสื้อแดง เสื้อแดงเร็วเสื้อแดงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเร็วเร็วได้แล้วปัดทรายออกเอามือปัดทรายออกเออปัดออกเออได้เลยเท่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  กวาดโอ้ โหมีมีผู้ช่วยด้วย โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นเสื้อแดงจังเอาเร็วเร็วเสื้อแดงเชียร์เสื้อแดงหน่อย เออเร็วเร็ว เสื้อแดงหน่อย เสื้อแดงเร็วเร็ว เอาเสื้อฟ้าเร็วจะได้แล้วเร็วเร็วเร็ว เอาผู้ชายได้อีกแล้วเออเสื้อขาวโอ้เก่งเว้ยเสื้อขาวเก่งเว้ย
สิรินภาเป็นตัวนำครับ
โอ้เสื้อขาวเบอร์ห้าเบอร์ห้านำแล้วตอนนี้เบอร์ห้านำแล้วเบอร์ห้า เบอร์ห้าได้สามเรียงแล้วนะเบอร์สิบได้สองเรียง เบอร์
เอาจะสมัครอีกเหรอ
เบอร์เสื้อแดงเนี่ยได้หนึ่งเรียง
พรุ่งนี้มาได้ไหม
เร็วเร็วอย่าช้าเร็ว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 กวาดกวาดได้แล้วเอ้ เบอร์เก้าเบอร์เก้าสองเรียงแล้วเบอร์เก้าสองเรียงแล้ว เอาเอา กรรมการ กรรมการเนาะอย่าลืมนะ
นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย
เชียร์อยู่โอ้ยตายแล้วกรรมการโอ้ย
นั่นนั่นคุณลุกหน่อยลุกหน่อยลุกหน่อย
เอาเร็วเร็วเที่ยวสุดท้ายแล้วเร็ว เร็วเร็วหนึ่ง
เจ็บเยี่ยวเยี่ยวได้เลยนะ
สองเร็วแค่แล้วแค่แล้วเร็วเร็ว เฮ้ยเออกวาดแล้วกวาดกวาดเออ อีกทีเร็ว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  เร็ว โอ้เสื้อขาวเก่งเว้ยเบอร์ห้าเนี่ย โอ้ มาเวลา ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับโอ้ย